สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง พาพี่น้องครับมาเบิงงัวแม่ลูก สองโคมงามๆพี่น้องเอ๋ยครับพูนลูกเพิ่นพูน งัวลูกแรกทั้งสองโคมครับ เป็นงัวคอกเดียวกันครับพี่น้องนะครับเขาเจ้าซื้อมาตอนเป็นแม่สาวท้องแรกเนี่ยแพงแพงพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้มาเปิดเป็นแม่ลูก ออกลูกได้ตัวเมียเบิดทั้งสอง เจ้าของเพิ่นว่า พี่จ่าเอ้ย พยายามให้มันไปนำกันเด้อ เป็นงัวคอกเดียวกันเพิ่นว่า เอา ผมสิลงให้เป็นซื้อสี่นะครับ ก็สิลุ้นแม่มันท้องไปนำพี่น้องเอ้ยนะครับ พูนลูกตัวนี้ เอา แม่ลูก ลูกตัวแม่ครับ สองโคมนี่ เอาเบิ่งรายละเอียดก่อนนะครับ ลูกแรกทั้งสองเด้อ ตัวนี้สูง 139 บวกลบครับ นี่ลูกเพิ่นอ้วนๆ ตันๆ สิละ นี่ครับ ในโคมหนึ่ง อันนั้นแม่สูง 143 บวกลบครับ นั่นลูกเพิ่นแข้งขาบักใหญ่หนึ่ง นี่ครับ โคมนี่ สี่โตนี่ครับ สองโคมงามๆ นี่ ผมเปิดให้พี่น้องครับ ไปชุดสร้างคอกครับ 51,000 นะครับ 51,000 ต่อได้ครับ ส่งฟรี 150 กิโลครับ เฉลี่ยกับตกละ โคมละ 25 26 เอง นี่คือราคาแพ็คนะครับ ถ้าพี่น้องแยกกับซิปมันจะเป็นอีกราคาหนึ่ง เพราะว่าโคมเนี่ยมันแพงนะพี่น้อง แพงแพงนะครับ ตัวก็งาม เอา 51,000 นะครับ เจ้าของมันว่าให้มันไปนำกัน เพราะว่ามันงัวมันติดกัน เลี้ยงง่ายครับ ชุดสร้างคอก ตัวแม่ว่าตั้งสี่ตัว นี่ลูกเพิ่นตุ้ยโพดแต่ละ เพิ่งสนเข้าใหม่ๆ ได้ <laughs> ไว้ก็สิประมาณ 5 เดือนนะครับ น้ำนมแม่เพิ่นดีดีครับ นี่ ตัวนี้นะครับ สูง 139 บวกลบครับ เป็นงัวลูกแรกเด้อ ลูกแรกทั้งสองโคมครับ งัวฮู้ บ่ซนบ่หยังครับ นี่จมูกดำ บ่ฉีก คลิปหูดำ นี่ก็ฮู้ครับ สนเข้าใหม่ๆ จับได้ ไปได้นะครับ มานี่มาลูกมา มาพอมา นี่ครับ นี่เห็นปะ เป็นสนเข้าใหม่ๆ อยากมาหาอยู่ อยากให้จับอยู่ นี่ ฮู้ได้พี่น้อง บ่เป็นเชือก น้ำเบี้ยงไหม นี่ครับ 51,000 นี่คือราคายกไปเลย อันนี้ก็แข้งขาบักใหญ่นะครับ นี่ น่าสิไว้มัน 4 เดือนได้ แม่สูง 143 นี่ ลูกแรกคือกัน ลูกแรกคือกันครับ สูง 143 บวกลบครับ นมสี่เต้าครับ บ่มีตำหนิอิหยังครับ เล็บก็เท่าปกติดี แข้งขาบักใหญ่หนึ่ง นี่ครับ นี่จมูกกะสีดำนะครับ นี่บ่ฉีกบ่แหว่ง ใบหูบ่ฉีกครับ เขาไว้แต่ง นี่ลูกสาวเพิ่น บู๊ย แข้งขา เป็นลูกหลอดแน่นอนครับพี่น้อง เขาเจ้าซื้อมาตอนเป็นท้องกัน 30,000 กว่าๆ ทั้งสองตัว มื้อนี้ครับ ออกลูกมาแล้วได้งามพร้อม ผมเปิดให้พี่น้องได้ถืกเฉลี่ยโคมละ 25 26 เองนะครับ เพราะว่าเป็นราคาแพ็ค ผมเอาแบบให้ได้ขายเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ พิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ สองโคมนะครับเด้อพี่น้อง สองโคมเลย ยกไปเลยสี่โตนะครับ ไปลุ้นท้องพร้อม ตัวนี้มีโอกาส นี่ ปวดหัวดวดเลยตัวนี้ นมเพิ่น นมสี่เต้า โอ้ย ลูกแม่ ฮิปโป <laughs> เอิ้นอีหยังก่อน เอ้ยหนูหินบ่เอิ้นอีหยังก่อนอ้วนๆนะเอิ้นหยังพี่น้อง เออหมูเด้ง <laughs> ปื๊ดเนื้อหนังพี่น้องเอ้ย ป้วนท้าย นี่เห็นว่ามันติดกัน ผมก็เลยว่าเอ้า ค่าให้ได้ไปน้ำกันครับ มันเลี้ยงง่ายแหละมันได้สองโคมมันเข้าคู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันมาโดนนะครับ เป็นแม่มาซื้อมาตั้งแต่แม่ท้อง นะครับออกลูกมาได้ตัวแม่เบิดเลย แล้วก็ขายลุบมานะครับพี่น้องลุบแน่นอนตัวซื้อมา30,000กว่า ผมมาเปิดโคมแล้ว25 26เองพี่น้อง นะครับ นี่โอ้ยตัวนี้แม่ โอ้ยหมูเด้ง หมูเด้ง นะครับสวนเข้าเร็วโพยพี่น้องไอ้แต่ที่ตัวมันหูอยู่เด้ก็บ่เป็นหยังแห่งดีเป็นเชือกเร็ว5-6 เดือนนี่แล้วประมาณนี้ นะครับแม่ก็เป็นรุ่นท้องพร้อมเด้อนี่ เอาถกถอนประกันให้15มื้อทุกโตครับขาทุกสวงสุดประกันให้พี่น้องเอ้ยเล็บยังเขาเท่าดีเบิดทุกอย่างครับ เครื่องดำเบิดทุกโต นี่นมสีเต่าครับ นี่อ่ะนี่ครับจิ้มดำ นี่นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเขาจับให้เบิ้งที่โตครับพี่น้องครับ ลงมานี่ครับหัวก็จับได้บายได้ครับ ไม่หัวงามแห้งพี่น้องคูชุดนี้ผมว่ามันงามกล้าพี่น้องเริ่มเลี้ยงงัวใหม่นะครับเริ่มเลี้ยงงัวใหม่ นะครับเริ่มเลี้ยงงัวใหม่อยากได้ชุดไปสั่งคอกเลยคือซื้อสี่ตัวนี่พ่อเลย นี่ครับผมก็เลยว่าเอาไปเลยเอา บางท่านมาจากได้ซื้อสองชุดจังสินะจัดให้แล้ว นะครับมันเข้าคู่ดีแล้วมันยังกินนะลูกมันยังกินอ่ะเครื่องดำปึ๊ดเลยนะครับแข้งขาบักใหญ่นี่ตัวนี้พี่น้องไอ้คน นี่ครับตัวนี้ก็งามตัวนี้หนังหนาดี ตัวนี้สูง139บวกลบครับตัวนั้นสูง143บวกลบนะครับแม่เพิ่น ลูกเพิ่นก็สิว่าไว้ตัวนั้น4 เดือนตัวนี้ก็สิ5-6 เดือนนะมั้งตัวนี้ นะครับเอา สนใจโทรมาครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับก็ที่แยกกับโคมนี่เศร้าเก่า ตัวนั้นอาจจะเป็นเศร้าหกนะพี่น้องเอ้ยมันคนละราคานะครับผมมันตุยมันอ้วนเนี่ยดูปัญนะแต่ว่าขั้นต้น ยั่งมันแยก นะครับเอาสั่งซ้ำพี่น้องไอเอาตามเจ้าของพันบากรหันไปน้ำกันเท่านั้นวันที่ต้นสัก นี่ครับนมสีเต่าครับโอ้ยตัวนี้มาตันดีแท้ <laughs> ปื้ยพี่น้องไม่ถ่ายผมมันซ้อนตัวนี้ก็แข้งขาบอกใหญ่หนอกตั้งโจโก้กันตัวนี้ก็ได้นี่ครับงัวหูวัดทุกตัวเอา ปะจูงยางจังหน่อยจูงคนละโคมบาทเนี่ยเรียบร้อย นะครับตัวไหนก่อนเอาตัวไปก่อน ปะนะครับน้องตักมาแล้ว แก่ลูกมันก็ได้ นี่ผมจะแก่ไปเอายางไปกันหลด ก่อยก่อย นะครับแก่เสียบไปเลย งัวคอกเดียวกัน อ่ะจูงไปเลยครับน้องตักเขาคอกเลยเรียบร้อยแล้วหูไร นะครับไปตีกับไปลูกไป เนาะมัวไปแล้วพุ่น มัวไปแล้วไปเออ อ้าวติดเชือกว่ะตัวนี้ ไปแล้วครับอ่ะไปไปลูกไปไป เออน่ะเห็นป่ะครับไปก้อยๆ อ่ะไปลูกไป คลิปนี้ครับสวัสดีครับ